สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเกิดปัญหาอีกแล้วครับ ท่อน้ำแตกครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการซ่อมท่อน้ำที่มันแตกตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ หรือไม่ก็ปิดปั๊มน้ำก่อน เพื่อไม่ให้มีน้ำไหลในท่อเส้นที่เราจะซ่อมนะครับ ผมได้ทำการขุดดินออกไปแล้วนะครับ ใช้จอบขุดดินออกไป แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในแนวของท่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรงยาวไปเรื่อยๆนะครับ มันมีข้อต่อโค้ง 90 องศาตรงนี้นะครับนั้นการต่อก็จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ แต่เราก็จะซ่อมให้ได้นะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะเอายางในที่พันไว้นะครับ ออกก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจดูรอยรั่วนะครับว่าท่อแตกตรงไหนนะครับ เราเอายางในออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพบว่าบริเวณนี้นะครับ ท่อมันแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการต่อท่อใหม่โดยใช้ข้อต่อตรงนะครับ ต่อเข้าไป แต่ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดพื้นผิวของท่อก่อนนะครับ เครื่องมือง่ายๆนะครับ ในการทำความสะอาดพื้นผิวก็จะใช้มีดนะครับ ที่เรามีในบ้านนะครับทำความสะอาดได้เลยนะครับ ถ้าใครมีกระดาษทรายก็ใช้กระดาษทรายขัดถูก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ผ้านะครับทำความสะอาดท่อเราเจอแล้วนะครับ นี่คือรอยของท่อนะครับที่มันแตก เมื่อเราทำความสะอาดท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการตัดท่อนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการตัดท่อ ก็จะใช้เป็นเลื่อยตัดเหล็กนะครับ เลื่อยตัดเหล็กเดี๋ยวมาตัดท่อกันเลยนะครับ ขณะที่เราตัดก็จะมีน้ำที่มันค้างอยู่ในท่อไหลออกมานะครับ เวลาเราขุดเราต้องขุดให้มันเป็นร่องแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเก็บน้ำไว้หลังจากนั้นก็จะตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดนี้เราจะต้องใช้ข้อต่อตรง ก็คือตัวนี้นะครับ ข้อต่อตรงในการสวมเข้าไป ซึ่งในการสวมจริงๆแล้วก็อย่างน้อยๆฝั่งนี้ต้องเข้าประมาณ 50% ฝั่งนี้ก็เข้าประมาณ 50% นะครับงั้นเราจะตัดออกนะครับ พอดีกับรอยแตกนี้พอดีเลยนะครับตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราตัดท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะ ทำการเช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลออกครับ กดให้น้ำไหลออก เวลาเราทากาวมันจะได้ติดแน่นนะครับ นี่เราก็ตัดท่อเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมพื้นผิวของท่อให้ดีนะครับ เวลาทากาวมันจะได้ติดแน่นนะครับ จะสังเกตว่าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยในทางตรงเนี่ยผมจะขุดยาวออกไปนะครับ เพื่อที่เวลาเราต่อท่อนะครับ เราจะสามารถยกขึ้นนะครับ เพื่อ ให้ระยะห่างของ จุดที่เราตัดตรงนี้นะครับ ให้มันมีความยาวมากขึ้น เราจะได้สวมข้อต่อตรงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ ไปลองไว้ ถ้าเราดันเข้าไปลึกเท่าไหร่มันก็ยิ่งสูงเท่านั้นนะครับ ผมจะทำการ ต่อท่อฝั่งที่ไม่สามารถยกได้ก่อนนะครับ ก็คือฝั่ง ของ 90 องศานี้มันไม่สามารถยกได้ ผมจะต่อฝั่งนี้ก่อนนะครับ มาดูการต่อกันเลยครับ เราก็จะใช้ข้อต่อตรง อันนี้เป็นท่อขนาด 3/4 นิ้วนะครับ เราจะต่อตรงเข้าไปด้านที่ ไม่สามารถยกได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทากาวก่อนนะครับ กาวก็จะเป็นกาวทาท่อ PVC นะครับ